แล้วก็ รายงานต่างๆของลูกค้าส่งมา ลูกค้าก็คือผู้ประกอบการบริษัทนี่นะเขาส่งมาประมาณนี้คร่าวๆ
อันนี้คืออะไร เอกสารที่
1 เดือน
ผู้ประกอบการจะส่งมาให้สำนักงานบัญชีทำบัญชี
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณต้องแยกออกมาเป็นกลุ่มๆแบบนี้
ใช่ใช่ซึ่งบางบริษัทอาจจะครบบางบริษัทอาจจะไม่ครบ
อืม
ดังนั้นน่ะ เราอ่ะจะต้อง มานั่งติ๊กว่ามีครบแบบนี้ไหมแล้วก็ต้องมีหน้าที่ไปสอบถามทางอาจารย์ว่า เออบริษัทนี้เขาไม่มีอันนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีครบตามนี้เลยที่ให้คุณจดนะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็อาจจะทำฟอร์มขึ้นมาเป็น
อืม
Excel นะแล้วก็แต่ละเดือนสมมติเดือนมกราเนี่ยเราก็ติ๊กว่าครบแบบนี้ไหม13ข้อ กุมภาครบไหม13ข้อเป็น Excel อะติ๊ก
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้นะมันมีอะไรบ้างถูกไหมคือเราทำหลายเดือน1เดือนมันมี13ข้อ1 เดือนมี13ข้อเพราะฉะนั้นวันนี้เพิ่งมาทำงานใหม่ก็จะจำไม่ได้ว่าครบหรือเปล่าหรือยังไม่คุ้นเคยกับเอกสารก็อาจจะต้องมาติ๊กมกรากุมภามีนาเมษาอย่างนี้เรียงมาอย่างนี้นะแล้วก็ติ๊ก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 ว่าครบไหม
เออ อืม อืม
12เดือนอ่ะทีนี้เราจะเริ่มเดือนที่1